สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ปอนก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวโบราณสถานวัดแม่โจนนะครับน้องอยู่ที่สุโขทัยนะครับ อันนี้เป็นประวัติวัดแม่โจนนะครับ ตั้งอยู่นอกกำแพงเมืองสุโขทัยด้านทิศเหนือนะครับ ติดกับประตูหลวงเนาะทางทิศตะวันออก ของวัดพระพายหลวง ริมถนนสายเมืองเก่าหนองโชติตะวันตกจนภายในประดิษฐานพระปางบรมไทยตอนท้ายของวิหารมีรายจำนวนสามองค์นะครับไปไปด้านในกันเนาะสามองค์สามองค์สามองค์ก็จะเหลือกี่องค์ไม่รู้เนาะโดนตัดไปหมดแล้ว นี่นะครับ ห้ามขึ้นปีนป่ายนะครับเนาะ นะครับ เข้าใจกันเนาะอืม แต่ไม่รู้ว่าเขาน่าจะวางไว้ตรงบันไดมากกว่าเนาะไปวางไว้ข้างในนะครับ ลูกอะไรอ่ะ ด้านหน้ามีลูกอะไรไม่รู้เนี่ย อ๋อเป็นพุทรานะครับ พุทราหลวง อันนี้เป็นชั้นนอกแล้วนะคะ ไม่ได้ชั้นในที่เป็นของเจ้าอยู่กันเนาะเป็นชั้นนอกกัน นะครับ จะเหลือผ้าองค์เดียวนะครับด้านหน้า น่าจะเป็นผ้าที่บูรณะมาใหม่ ผ้าเก่าน่าจะอยู่ตรงนี้เนาะซึ่งก็น่าจะหายไปแล้ว <laughs> บางคนอาจจะไม่รู้ไม่เห็นก็ได้วันนี้เนาะเพราะว่า ไม่ค่อยเด่นค่อยดังเท่าไหร่นะครับ อือฮึโอเคปะ เดี๋ยวมาไปวันอื่นกันนะครับสวัสดีครับ